กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามนะเรื่องราวต่างๆนะคะก็
ครับ
สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะพิมพ์ เอช เจ ตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะรวมไปถึงคำถามนะคะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเอง
ครับ
นะแล้ว
แล้วก็เริ่มที่
ครูยังมีรอยยิ้มอยู่
นะครับ <laughs> จริงนะน้องมวยดีรู้ใจจริงๆนะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้เรามีพระครูมา
ใช
ไม่ใช่พระพระครูเหมือนทางทำนักสงฆ์นะฮะก็คือลูกหัวใจพระนะฮะพ่อหัวใจครูน่าปลื้มใจนะฮะเมื่อสักครู่ผมก็เดินก็ไปผ่านไปผ่านมาก็เห็นโอ้โหนะคุณพ่อกับคุณลูกนี่น่าชื่นใจ
่ ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นี่ต้องเอาเป็นตัวอย่างที่ดีคือรายการเราเนี่ยเริ่มจะนำเรื่องราวเสนอดีๆไม่ใช่เริ่มจะจริงๆทำมานานแล้วแหละแต่อยากส่งเสริมมูลค่าเพิ่มให้กับคนไทยคนที่คิดดีทำดีนำเรื่องราวเสนอแนะเข้ามานะฮะนำเรื่องราวที่ประทับใจอ่าไม่ว่าหน้าที่การงานคนเสียสละเยอะ
ค่ะ อืม ใช
พวกนี้
่
นะกลุ่มนี้ต้องส่งเสริมให้กับสังคมไทยได้มีมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาภาพที่ไม่ค่อยน่ารักน่ารักหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีแล้วมานำเสนอบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เป็นไงฮะเด็กเยาวชนชมแล้วโอ้โห่ก็เอาไปยึดตามบ้าง
อืม ใช อืม
บางครั้งอาจจะเป็นตัวตัวอย่างที่นะผู้ใหญ่ต้องแนะนำแล้วก็ส่งเสริมกันไปนะครับ
ใช่ อืม
ฉะนั้นหลากหลายสัปดาห์เราจะรักคนกันไปมีทุกข์บ้างคนดีบ้างรักคนกันไปจะได้ให้กำลังใจในทุกชนชั้นที่กำลังเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราเนี่ยครับ
เนี่ยค่ะ อืม ค่ะ จ้ะส่งเสริมคนดีนะคิดดีทำดีปฏิบัติดีนั่นเองแล้วก็วันนี้ห้าท่านด้วยนะใครส่งเอส
ใช่ครับ ครับ
เอ็ม เอส เข้ามาก็มีโอกาสได้ลุ้นรับนะคะยันครูกฤษนั่นเองนะคะประเดิมกันเลยก่อนที่จะถึงวันงาน
ใช่แล้วครับ
สัปดาห์หน้าฉะนั้นอยากจะมีโอกาสได้รับรีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามากันที่ เอส เอ็ม เอส กันเลยดีกว่าค่ะ
แจกเลยครับ
แจกเลยนะคะอาจารย์แจกเลย
น่าไม่รู้ว่าใครแจกเลยนะฮะคุณสมบูรณ์
คุณสมบูรณ์
ครับ
บูชาอย่างไรเลขทะเบียนรถนะคะเจ็ดสองศูนย์เจ็ด
นะครับ
แล้วก็ลูกกุมารอยู่ไหม
กุมารนี่อยู่ทุกสัปดาห์ทุกวันเลยนะฮะเอามาดูกันคุณสมบูรณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะในการ
ใช่ค่ะ
เขาว่าในในการบูชาอย่างไรลูกกุมารฟังดีๆนะครับในการบูชาเนี่ยควรจะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วก็บูชาพระภูมิเทวาบอกกล่าวให้เรียบร้อยนะฮะด้วยการจุดบอกกล่าวนะพระภูมิห้าดอกนะเจ้าที่เก้าดอกแล้วหลังจากนั้นแนะนำให้รับเทียบเชิญพอรับแล้วหรือยังไม่รับก็ตามนะครับให้บูชาใบสีปากชามกับน้องกุมารสักชุดหนึ่งแล้วก็ขนมนมเนยตามแต่ที่สามารถทำได้แล้วก็ไข่ต้มสามฟองด้วยกัน
จ้ะ
บูชาวันไหนวันพฤหัสข้างขึ้นดีครับหนี้สินเยอะอ่ะไม่เป็นไรนะจะทุเลาเบาบางด้วยอักขระครูบาอาจารย์ใช่ไหมถูกต้องครับรวมถึงคุณจะได้มีฝันกำลังใจกับลายเซ็นนี้ด้วยเสริมเมธาตุทั้งสี่นะครับดิ้นน้ำลงไปมาดูกัน
คุณสมบูรณ์นะคะ
ลายเซ็นนี้เลยครับคุณสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็ประเดิมเลยผู้โชคดีท่านแรกนะคะได้รับยันครูกฤษด้วย
อ้าว ครับมอบไปเลยครับลายเซ็นนี้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณการศินีนะคะจะสอบเข้าทหารจะติดหรือเปล่าถ้าบูชาพระพิฆเนศเด็ก
ครับ
ส่งเสริมไหม
อ่าส่งเสริมไหม แต่เด็กนะก็แตกต่างกันไปนะแต่เด็กภาคเด็กนะฮะภาคปาฏิหาริย์ก็ว่านไปแล้วก็ภาคนะเจ้าสัวพันล้านก็ว่านไปนะฮะก็มีรักษาโภคทรัพย์แต่ถ้าบูชาพิฆเนศเด็กเนี่ยเปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่หน้าที่การงานใหม่ข้าราชการหรือแม้แต่บุคคลที่กำลังจะริเริ่มธุรกิจใหม่ๆบูชาได้นะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยจะทำให้เหมือนอนาคตยังก้าวไกลมีความสว่างไหวที่เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วไม่ผิดเพี้ยนบูชาได้ก็บูชานะด้วยเผือกต้มมันต้มนะฮะแล้วก็นมนะฮะบูชาสกการะขอพรและขนมโมทกะหรือ
อืม ค่ะ
ขนมต้มก็ได้นะครับนะคุณกาศนีลายเซ็นเลยครับ
และทุกท่านที่นำรายชื่อนะคะ จะได้นำรายชื่อนั้นเข้าร่วมพิธีกันด้วยนะส่งเอส
ครับ
เอ็ม เอส เข้ามากันแล้วนะคะ
นี่ฮะลายเซ็นนี้เลย
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
อ่ามอบอีกท่านเลยครับ
คุณสุพรรณษา
อืม
บอกว่าสงสารคุณพ่อ
น่าจะเป็นคุณเอ๋นะฮะเพราะว่าพ่อป่วย่อยู่นะฮะผมคุ้นชื่อนะก็คงคงเดาไม่ผิดนะฮะแต่น่าจะใช่อยู่นะครับแฟนรายการ
ใช ค่ะ อืม จะ ใช่ก็มาคุ้นเคยการศิษย์มีครูนั่นเอง
ครับ
บอกว่าจะต้อง คุณพ่อเนี่ยจะต้องเข้าตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ พฤหัสหน้า กระดูกทรุดเบี้ยว
อืม
กลัวการผ่าตัดใหญ่จะเป็นอะไรไหมคะ ขอกำลังใจจากครูให้พ่อหน่อย
อ่าก็ขอให้คุณพ่อคุณสุพรรษานะครับแฟนรายการหัตถจิตนะครับศิษย์มีครูเนี่ยให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนะให้บารมีนะผู้บริหารจอมราชันนะที่อยู่ด้านหลังเราแล้วก็ศรีครุเทพที่คุณพ่อเนี่ยเคยได้ครอบครูไปปกปักรักษาผมเชื่อว่าคุณพ่อเป็นคนดีคิดดีทำดีแล้วก็เป็นคนที่เสียสละให้กับลูกเสียสละให้กับสังคมแล้วเป็นคนที่ส่งเสริมพุทธศาสนาผมว่าศรัทธามาพร้อมกับปฏิหารย์จริงๆครับคุณสุพรรษาเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับหายเร็วๆแล้วก็เดี๋ยวมอบให้นะฮะเป็นกำลังใจให้คุณลูกกับคุณพ่อนะครับด้วย
เนาะ ค่ะ นะยันครูกฤษนั่นเอง
ยัน กุกฤษนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ
จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณนพรัตน์นะคะ
ครับ
เลขทะเบียนรถ หกสี่ห้า ควรบูชาอะไรดี แล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
หกสี่ห้านะมาทะเบียนรถนะครับเลขทะเบียนรถนี้นะครับมักจะส่งเสริมเติมเต็มในเรื่องของอะไรในเรื่องของสภาวะการที่คุณอาจจะต้องตราตรึงกับเรื่องสภาวะหนี้ทุเลาหนี้ได้รถคันนี้ส่งเสริมเพราะว่าเวลาไปเจรจาเวลาจะไปขยับเขยื้อนนะฮะเติมต่อเติมธุรกิจใหม่ประสบความสำเร็จดีแต่ระวังเรื่องของอ่าคนคิดนะคิดไม่ซื่อนะถือไม่ตรงโดยเฉพาะมิตรและบริวารรอบข้างจะเป็นปัญหาในช่วงนี้ระยะสั้นๆอ่ะขอให้ผ่านพ้นแล้วกันนพรัตน์ลายเซ็นนี้เลยครับ
จ้ะ
พร้อมกับบูชาพระศิวลีเสริมโชครับลาภนะครับนะครับเป็นมงคล
อ๋อ ได้รับเซอร์ไพรส์ไปด้วยนะ
นะครับอ่ะนี่
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
แจกต่อนะครับอีกท่านต่อไปนี่เลยคุณวิภาพร
คุณวิภาพร
ครับ
อาจารย์คะอยากทราบว่าจะเจอรักแท้ไหมคะ
รักแท้นี่คือหลอกลวงหรือเปล่ามันเจอแต่เจอตัวไม่จริงนะฮะเจอตัวปลอม
อืม
นะฮะเขาว่าเจอแต่สตันนะครับตัวจริงไม่มีตัวจริงไม่มานะครับอันนี้ต้องทำอกแล้วก็ทำใจนิดหนึ่งเพราะมาระยะยาวเนี่ยคบไม่ได้ยาวนะฉะนั้นทำใจก็แล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับแล้วแนะนำลายเซ็นนะฮะเสริมความรักเอาไปเป็นเบื้องต้นนะครับจะสำเร็จหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวคุณแต่เจริญสมาธิศีลภาวนาแล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองยิ่งดีครับนะครับ
ไม่มา อืม ที่แน่ๆได้รับยันครูกฤษไปด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะเหลืออีกสองท่านเองค่ะอาจารย์
เหลือกี่ท่านแล้ว โอ้ยังมีเหลือนะท่านผู้ชมครับ
คุณวิภาปวดท้องมาตลอด
ว่าอย่างไร
สิบเก้าปี
โอ้โหสิบเก้าปี
นานมาก
คืออาจจะเป็นการป่วยและป่วยบางเจ็บป่วยไม่มีไม่มีสาเหตุหรือป่วยแล้วนะซ้ำซ้อนจากที่เคยปวดเคยเจ็บอยู่ก็มีปัญหาฉะนั้นแล้วสภาวะกรรมพวกนี้เกิดขึ้นเพราะเราไปอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนสัตว์ตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยจนเป็นคุรุกรรมหรือกรรมหนักนั่นเองนะครับแนะนำอภัยทานแล้วก็ชำระเรื่องของสภาวะกรรมที่ผูกพันด้วยการปล่อยปลานะครับปล่อยปลาวันเกิดสักนะเจ็ดตัวนะครับต่อเนื่องนะฮะสักสองพระยิ่งดีเลยนะทั้งสองสองสัปดาห์หรือสองวันเกิดของคุณนะฮะก็จะมีผลระยะยาวให้ดีขึ้นนะครับถ้าอย่างอื่นก็เพียงแค่ทุเลาภายนอกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณนภศรนะคะ
ครับ
ขอลายเซ็นขอเลขมงคล แล้วก็ตอนนี้ขายครีมในโซเชียลเน็ตเวิร์กหายาก ขายยากมาก
อืมนะครับขายยากมากนะครับเดี๋ยวลงอักขระไปหน่อยนะครับ <laughs> เอาฟังมันต้องรอจังหวะเวลาเพราะว่าช่วงนี้นะฮะในการที่เราจะขายพวกเครื่องสำอาง
อืม
เวชภัณฑ์สำอางนะอาจจะต้องรอคอยสักนิดดึงถ้าต้องของดีมีอย.สำคัญเดี๋ยวนี้ใช้มั่วๆไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างนี้คุณมีอยู่แล้วรอจังหวะโอกาสทางนิดนึงช่วงจะขาขึ้นเนี่ยช่วงปีใหม่เริ่มจะมีกระตุ้นแรงทรัพย์มากขึ้นนะครับฉะนั้นนภศรขอให้นะฮะสิ่งที่ขายยากนะครับให้
ค่ะ อ่าใช่ อืม
เขาเรียกว่าขายซื้อมาขายคล่องต่อเนื่องแล้วกันนะครับณภศรลายเซ็นนี้นะส่งเสริมเลยนะครับ
จ้ะ หรือว่าวันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยไปเจอเจอกันได้นี่
นะครับเอาครีมไปฝากน้องมวยสักกระปุกหนึ่ง
เอาครีม <laughs>
นะครับไม่ฮะเอามาเอาชื่อร้านมา
มาใช่มันลงอักขระมาเจอกัน
ชื่อร้านค้าที่บอกนะฮะ
จ้ะ
ที่ดินที่จะขายลองดูสิครับท่านผู้ชมไม่ลองไม่รู้แล้วก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรามาร่วมทำบุญแต่ไอเรื่องวิชาเรื่องอักขระที่ได้ศึกษามาก็เป็นการเสริมเติมเต็มให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเลยแหละครับ
ใช่ จ้ะเอสเอ็ม
อืม
เอส ต่อมาค่ะ คุณวันชัยนะคะ
ครับ
เลขบ้าน ห้าสองทับสาม บ้านนี้เป็นอย่างไรต้องเสริมอะไรให้ค้าขายดี
อ่าเสริมรายได้ขาดีนะครับ อ่าเดี๋ยวมอบยันสีครุเทพนะครับหนึ่งแผ่นไปแล้วกันนะครับเสริมเติมเต็มแล้วก็แนะนำนะครับให้ใช้นะพระคาถาโอมภูพพิราทังขอพระเอหิจนมานะครับอธิษฐานจิตนะเสริมเติมเต็มบ่อยๆนะแล้วก็บูชาท่านด้วยกาแฟดำแล้วก็ยาเส้นนะฮะหนึ่งมวนนะครับจะดีเสริมเติมเต็มให้การค้าการขายดีนะครับอ่ะคุณไวยชัยลายเซ็นคุณชัยนะครับ
ตอนนี้เหลือ สอง ท่านนะคะสำหรับยันครูกฤษนะ
ครับ
หรือว่าคชกฤษเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาลุ้นกันได้นะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเชิดศักดิ์นะคะ
ครับ
เลขบ้าน แปดสาม บ้านเลขที่นี้ดีไหมคะ อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง
อยู่แล้วรวยครับนะฮะ แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่แล้วยังตราตึงเรื่องการเงินยังไม่คล่องแน่นอนนะครับช่วงเดือนนี้ยังตึงแต่ว่ามกรากุมภาไฟเขียวผ่านตลอดทำอะไรลงทุนอะไรมักจะสร้างความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจเชิดศักดิ์รอคอยอีกสักนิดนึงครับช่วงนี้ยังไม่ใช่โอกาสของคุณนะฮะมันมีจังหวะโอกาสด้วยเชิดศักดิ์ลายเซ็นครับ
อืม เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้อยู่นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นหรือว่าวิเคราะห์เรื่องราวเองก็ตาม
ครับ
เพราะว่าในส่วนของยันครูกฤษนั้นเหลืออีก สอง ท่านด้วยกันและทุก
ครับ
เอส เอ็ม เอส ทุกรายชื่อเรานำเข้าร่วมพิธีร่วมกันด้วย รวมไปถึงจะมาฟังเรื่องราวตำราความเชื่อโบราณ การมีพระนางพญาบูชานั้นดีอย่างไรนะ
ครับ
ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ